สวัสดีครับมาดูนายต้อยฮะ นายต้อยฉุกเฉินนะฮะ จะขึ้นบ่อโดยเจ้าลาขาว ลอง V2 ครับ V2 ยังไม่มีเอเลยฮะตอนนี้ ตักแต่มุมหน่อยเจ้าแก
ที่ว่าเออทุกคนกระตุ้นปิงปิงนี่
ตักให้เต็มปุกกี้ดูดิ
รู้ด้วย
เอาแต่เล็บขูดได้ไงน่ะ
รู้ด้วย ลื่นนะแม่
เจ้าลาขาวนะขับโดยคุณต้อยฉุกเฉิน เมื่อกี้หม่องดิกขึ้นไปแล้วนะฮะ5 ยกนะฮะ
มวยห้ายกนะฮะ
ทางมันบับลี่บับลูฮะ
มวยห้ายกไปแล้ว
นายต้อยเข้าเกียร์เข้าเกียร์ 1 2เอามาแล้วครับมาแล้วครับพี่น้องมาแล้วโอ้โห มาเอื่อยๆแล้วครับนี่ครับ นี่ครับมาเอื่อยๆเลยครับโอ้โห เอ้ยกเที่ยวหนึ่งทำเป็นเอื่อย มาแบบมองดิกเลย เมื่อกี้กะว่าจะโชว์เฟืองสักหน่อยมาละเอละเอฮะเลยปั่นฮะ มาแล้วครับมาแล้วยกที่สอง ยกที่สองมาแล้วครับโอ้โห เยี่ยมมากเยี่ยมเยี่ยมครับยกที่สอง โอ้ยสองรอบจริงๆรอบเดียวก็ได้เมื่อกี้ทำเล่ๆน่ะ ไปแล้วครับไปเอารถก่อนครับไม่รู้ตัวเองจะขึ้นไหวหรือเปล่า